ด้วยความที่รถติดเส้นอ่างศิลานะคะ เราก็เลยได้พากันขับหนีรถติดมาที่ถนนมิตรสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเป็นทางผ่านมาร้านน้าแฉะพอดีค่ะ ความจริงเนี่ยเรารู้จักร้านนี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสมาลองสักที วันนี้พวกเราสั่งสามเมนูนะคะ ก็มีปลากระเบนผัดหน่อไม้ดองค่ะ เมนูเนี้ยหน่อไม้ดองของเขาเปรี้ยวกำลังดี และรสชาติพริกแกงเนี่ยจัดจ้าน ถือว่าอร่อยเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะปลากระเบนเนี่ยทานแล้วรู้สึกว่าปลาของเขาสดอร่อยดีค่ะ ซึ่งราคานะคะอยู่ที่จานละ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ และอีกเมนูที่เราสั่งนะคะ ก็คือแกงป่าปลาคังใส่ใบยี่หร่าค่ะ ซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะใส่กะทิมาด้วยนะคะ รสชาติเนี่ยก็ออกหวานๆหน่อยๆนัวๆกะทิค่ะ แล้วก็ยังมีความหอมของพริกแกงนะคะ รสชาติก็ออกเผ็ดๆ แต่ว่ามันเป็นความเผ็ดที่แบบเผ็ดอร่อยอะค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นเมนูของมิรินก็คือปลาทูต้มมะนาวค่ะ เราอะสั่งแบบแยกพริกมานะคะ รสชาติเนี่ยก็มีความหอมมะนาวมากนะคะ และปลาทูเนี่ยก็คือทั้งสดแล้วก็ให้ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ สี่ตัวเลย ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันที่เราไปนะคะ ก็สั่งกันแค่สามเมนูค่ะ แต่ก็ทานแทบไม่หมดอะค่ะ เพราะว่าอันที่เป็นหม้อๆค่ะ เขาให้ปลามาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวอาหารป่านะคะ ก็ลองแวะไปทานร้านน้าแฉะกันดูนะคะ ร้านเขาตั้งอยู่ในซอยมิตรสัมพันธ์ สิบสาม นะคะ มีป้ายเห็นชัดเจนเลยค่ะ